สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตบอนดำสตูลให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่แอบต้นนี้นะคะ เราสั่งมาพร้อมใบนะคะสองใบ แล้วที่เราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคือ แตกหลอดใหม่แล้วค่ะ ดูสีพื้นใบหลังนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้จะเป็นพื้นหลังสีเข้มมากเลยนะคะ แบบนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ นี่ใบสวยงามมากเลยค่ะ คือตอนนี้เรากำลังรอลุ้นใบใหม่อยู่นะคะ ว่าการแตกใบใหม่มันจะใหญ่ แล้วสมบูรณ์ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อันฝั่งข้างหลังไม่ใช่นะคะอันนั้นจะเป็นแก้วสารพัดนึกเพาะไข่ นี่นะคะกำลังแตกหลอดใหม่นะคะ กำลังรอลุ้นใบใหม่นะคะ ส่วนทางด้านนี้ นี่อันนี้คือ ที่เราสั่งมาเป็นเป็นหัว เพิ่งงอกนะคะ นี่ใบใหญ่สมบูรณ์สวยนะคะ แต่ว่าพื้นใบ อ่าการแตกใหม่มันยังเป็นสีเขียวสดสีเขียวเข้มอยู่นะคะ มันยังไม่เข้าสีมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นตัวนี้ อันนี้พื้นใบมันจะออกดำเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะออกเขียวเข้มหน่อย แต่พื้นหลังนะคะ มันก็เริ่มเป็นสีแบบ อ่าแดงอมม่วงแล้วนะคะ แต่ตอนแรกเลยที่เราเพาะเอาไว้เราไปไว้ในร่มมากเกินไปนะคะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นสีเลยเห็นไหม นี่นะคะ ใบพื้นหลังเป็นสีเขียว มันไม่ใช่เพราะว่าคอละพันกันนะคะ มันเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่าเราเอาไปไว้ผิดที่นะคะนู่นเราเอาไปไว้ใต้ เขาเรียกอะไรใต้ กระเบื้องอ่าไม่เจอแสงเลย มันก็เลยทำให้สีมันไม่ขึ้นนะคะ สีไม่ออกเนาะ นะคะ การวางก็คือวางไว้ที่แบบแสงธรรมดานะคะ ไม่ต้องไปวางกลางแดดหรือร่มเกินไป จะทำให้บอนสตูลของเรานะคะ มันสีไม่ไม่ไม่กัดเนี่ยเห็นไหมพื้นหลังแต่ว่า พอเราเริ่มมาออกแบบแสงปกตินะคะ มันก็เริ่มกัดสีมาเล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็เริ่มเป็นสีอ่าสีม่วงเข้มปกตินะคะ พอพอเราเอาออกมาเจอแสง เนี่ยนะคะ นี่ไม่ยอมขึ้นสีเลยเป็นสีเขียว นี่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เอามาเจอแสงปกติแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นสีไปเองนี่อันนี้สีสวยเลย แต่อันนี้ใบเขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ ใบก็เริ่มเป็นเงาสวยนะคะ นี่ต้นนี้ ก้านของเขาจะเป็นสีแบบชมพูเข้มสวยเลยนะคะ ตัวนี้ แต่อันนี้ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นี่ นี่ส่วนตัวนี้เข้มเลยนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไป เวลาแตกใบใหม่มันจะแบบ โอเคสวยไหมนะคะ ใบสวยเป็นเงาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กระดูกชมพูนะคะ จะเป็นกระดูกขาวทั่วไปจะราคาไม่ไม่แรงมากนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็นพวกกระดูกชมพูก็จะราคาแรงหน่อยพันขึ้นสองพันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้เราสั่งมาพร้อมใบสองใบ แล้วมาอยู่กับเรากำลังเริ่มแตกหลอดใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาอัปเดตอ่าบอนดำสตูลให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือนี่เห็นไหมคะหลอดใหม่ ค่ะอ่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ